ตัวใหญ่ครับวะ แม่มพี่น้องเอ้ย
อีกแล้ว
เบิ่งนะมันฝันกันอยู่นะสวัสดีตลอดครับผมพี่น้องที่เต็มมันก็คู่แล้วนี่ อันนี้โอ้ยตัวนั้นบักใหญ่
ไปตัวปื้
ปื๊ดตัวนั้นนะ
ลูกชิ้นนะครับมันหลุดลูกชิ้นมันสุดตรงหัวสิเปียตัวนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเย็นเย็น ยัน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 ไว้ ยันยันไว้โอ้ยหลุดซะเนาะป่านินใหญ่
โอ้ตัวนี้นะลูกชิ้นคือบอกตัวไหนก่อนหลุดไป
โอ้เปิดตัวนี้นะ
ยังไงลูกชิ้นเอาตัวนั้นก่อนดิ มันสุดตรงหัวสิได้ตัวนั้นมาของเนี่ย
ไปลูกไปเร็วเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีไป ไปลูกไป
เนาะใครจะบอกไปหาตาปลาอันนิดหน่อยอยู่หันซะเนาะ
จะแหลมดิ
ต้องพยายามเอารุ่นนี้ออกให้หมดอ่ะ
ลูกชิ้นเราต้องพยายามเหรอ
บัดนี้บอกนะบัดนี้ยามเนี่ยบัดนี้โอ้ย
ทำไมลูกชิ้นต้องพยายามมาดูนี่ออกกันได้ไหม
ใช่เพราะว่า
เป็นไง คือบ่
เราเราต้องพยายามแบบไหน พยายามเอารุ่นตัวใหญ่ออก
ใช่ต้องมาดัดออกไว้ตัวใหญ่ออก
นะครับ บัดที่นี่ มารอบนี้เราก็จะมาอีกเทียเด้อบัดที่นี่เด้อ
โอ้โหไม่มาได้ไงเนาะห้ามไม่อยู่แล้วบอกมัน
พอแล้วซ้ำนี่แหละ
โอ้ยมองหากินง่ายๆ
งูตัวใหญ่ไม่ได้กิน
สวัสดี
งี้
ปลาหน่อยพอ
ครับมื้อนี้กะนะครับ ผมมาหาอยู่หากิน นะครับอยู่สวนเกษตรเฮานะครับมื้อนี้มาใส่ดางพี่น้อง นี่ครับกะนี่ ปลานิ้นไข่หรือปลาตะเพียนไข่นะครับ แม่ละพุ่นละเติบหนึ่งอยู่ ตัวใหญ่นะครับไข่ นี่กะ แตงโมอ่อนอีกบ่เกินสองมือสามมือพี่น้อง ได้เก็บนะครับ ตัวใหญ่ไหมกิน รุ่นห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อู้ยหำไหม <laughs> อะไรวะ
ติดอยู่
เออปลานิลเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้ตายแล้ว เนี่ยพี่น้อง หาอยู่หากินนะครับผม ในหัวในสวนเขาเนี่ยแหละอีกประมาณสองสองมือนะครับสามมือ ตีไปจักสองมือพี่น้องได้เก็บหน่วยนะครับ ปลูกบนต้นพ่อยี่สิบมืออยู่ นี่ครับเห็นบ่อันนี้ก็แจ้งได้แล้วนะครับมืออื่น มันใหญ่เร็วนะครับพี่น้องเห็นบ่แป๊บเดียวเลยนะครับ มืออื่นน่าจะแกงได้แล้วนะครับนี่ แต่ว่าก็ให้อีกจักสองเพราะมันได้หลายๆจักหน่อยนะครับสองสามมือนะครับเด้อ คุณนะครับมุงมุงแมนเบิดนะครับนั่น ถ้าได้ฝนอีกจักปึ๊ดหนึ่งนี่เข่งคักนะครับ แตงโมอ่อนพี่น้องโอ้ย เมื่อวานก็ฉีดฮอร์โมนนะครับ กำลังเป็นดอกงามๆนี่พี่น้อง จะประมาณจักสามโลได้แล้วพี่น้อง ก็ทีมงานมาใส่ด่างกันนะครับ ลุงคิดได้จวดหรือยัง จวดยัง นะครับปลูกผมก็จะปลูกหมุนเวียนเลยนะครับผม ช่วงหน้านี่แหละหน้าฝนนะปลูกหมุนเวียนเลย เมื่อวานก็พากันยุงต้นบัก ละมุด นะครับขอบขอบนี่พี่น้องเด้อแมนเบิดเลยนะครับ โอ้บักแตงเปียบมือหนึ่งบ่ได้หน่อยนะพี่น้องเด้อ นะครับเดี๋ยว ได้อีกบ่ปลาแดงปลาแดงคือหลายเถอะวะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ยังฝนสิมาอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับเป็นสวนเกษตรเฮานะครับพี่น้องเนื้อที่ยี่สิบกว่าไร่นะครับผม ตอนนี้นะครับ หญ้ากะนะครับหน้าฝนกะสิหกแน่จักน้อยนะครับผมพี่น้อง แต่ก็พยายามตัดเรื่อยๆนะครับตัดหญ้าเรื่อยๆ ฝนฝนบ่ลงเฮาก็ตัดหญ้ากันนะครับ เดี๋ยวย้ายไปคลองพุ่นคลองใส่ไก่พุ่นลุงชิน ย้ายไปคลองใส่ไก่เลย โอ้ห่อนๆเล่นน้ำอย่างดีเลยว่ะ อ้าวลูกพี่ โอ้โหเออโอ้ยปลาแดง นี่แหละครับประมาณนี้แหละ ยายมันยุ่งเลยสดชื่นเลย บ่เนี่ย ว่า บ่หลายยังๆสิล่ะดี นี่ก็เป็นนะครับพืช นะครับโซนผสมผสานนี่ลีพี่น้อง กล้วยต้นไม้ยืนต้นนะครับยางนาพยุง นะครับ ตะเคียนทองต้นแดง ต้น บักม่วง ต้นบักซีดาต้น อิหยังอีกอะ ต้นขี้ลงขี้เหล็กต้นสะดงสะเดานะครับโซนนี่ หลายนะครับผม สังเกตได้เลยนะพี่น้อง ยางนา ยางนาเสร็จแล้วเขาก็สิมีเชื้อหงเชื้อเห็ดมาลงนะครับ เดี๋ยวพุ่นละให้ทางชัยภูมิเห็ดออกหลายๆก่อนผมจึงสิแล่นไปเอาจาก สองสามกระตานะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าสบโอกาส ไม่ต้องบำรุงอย่างหลายพี่น้อง ก็คือปล่อยไปตามธรรมชาติเลย นะครับตัวนี้ แต่เขา มีเวลาเขาก็จึงพ่นฮอร์โมนแต่งกิ่งนะครับอันนี้ก็เป็นบักซีดานะครับกิมจูนะพี่น้องเด้อ นี่ส้นนี่ กิมจูก็งามงามเป็นบางหม่องนะครับแต่ว่าก็ มีไว้ในสวนก็ดีนะครับผมนี่ ก็พอได้กินพอได้เลี้ยงพอให้ลูกให้หลานได้กินนะครับ ส่วนสิขายเนี่ยส่วนมากบ่บ่บ่ค่อยนั่นหรอกพี่น้อง เนี่ยต้นนี่ต้นบักซีดาต้นหนึ่ง นะครับ ก็จะมีโซนบักพร้าวโซนนู่นโซนนี่ไปนะครับ สถานีกันไว้ไงแล้ว เห็นปะ เดี๋ยวมันก็ได้กินนะครับผม ตลอดแนวแหละครับบักซีดาตลอดแนวแต่ว่ามันก็จะมีต้นขี้ไร่ต้นงามแน่นะครับเพราะบ่ได้บ่ได้ห่อแล้วนะครับบ่บ่ได้ห่อ ข้านห่อพี่น้องกินแบบนี้แหละตามแบบเอาแบบสไตล์เฮานี่แหละ ลื้อไปสดชื่น ฝนก็ยังติดตกอีกแต่บัดที่นี่ เดี๋ยวไปใส่ของ ใส่ไก่อีก แต่ว่าเบิ้งเบิ้งไม้ละยันแต่มันมีไม้วะ คือบ่เอาสองอันโลดลูกพี่เอาแต่ละอันมันสิซาตัว สองทบมันตัว นี่ครับ ได้เอ้ย ด่างไอ้ สิบเซนนะครับพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้ก็กำลังตัวพร้อมงามครับถ้าสิบห้าเซนกำลังพอดีพี่น้องเด้อ นะครับบ่ได้จักโตนะครับผม <laughs> ก็คือเฮากับพากันนั่งเบิ่งตาเหลี่ยมมองๆเลยนะครับถ้าสิบห้าเซนขนาดสิบเซนยังซ้ำนี่นะครับ ถ้าสิบ สิบห้าเซนเนี่ยบ่ต้องคุยกันเลยนะครับผม
เมาแล้ว นั่งกินเหล้าเมาเมา
<laughs> นั่งนั่งกินเหล้าเมาเลยแหล้ว นะครับ ถ้าสิบห้าเซนบ่ต้องคุยกันยาวเฮา อืม นั่งเบิ่งตากันแมบๆโลดบ่ได้ดอกปลาเฮานี่ครับผมโอ้ยเงือกหนุ่มนะครับผม <laughs> เงือกหนุ่มนะครับหนุ่มชินชินวุฒินะครับ นะครับประสบการณ์ล้วนๆนะครับแต่ว่าเพิ่นมาปลูกมายูคาใส่ข้างผมผมไปตัดออกอยู่ ประมาณจากสามร่องนี่แหละ
ครับครับมันรถวิ่งสวนได้ตลอด
อะ อะอนุญาตได้กี่ร่อง
สาม
มันคุมพื้นที่ผม เนี่ยไม่ได้หรอก เดี๋ยวต้องไปดูแล้วนี่ ทุกชื่นเดี๋ยวตัดซอยอันนี้นะ เอาออกสามร่อง ยูคามันหงำพืชตัวอื่นพี่น้องเด้อนะครับผมก็ต้องตัดออกนะครับ <laughs> ให้ตัดเลยไหมให้ตัดลงชิน
สาม
ให้สามร่องเลยพอรถวิ่งได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคโอเค
สวนได้อู้สุดยอด
มันต้องสั่นกันเนาะ มันคอยอยู่น้ำกันได้ นะติดกันเนาะเห็นจังได นี่ครับ โอ้ตัวกำลังงามๆพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ครับเอาด่างมาใส่เขาจังสิได้กินปลาตัวใหญ่จักหน่อยนะครับ
จะออกไหมไหม
บ่ออกจะสิใส่จังไดมันก็สิบ่ยุ่งปานหยังติ ไป <coughs> นะครับก็จะไปเบิ่งโซนทางนั้นนะครับเด้อ พุ่นละไปหอยทางพุ่นละสุดเจน มันตัดหญ้าแนวใดเนาะบัดนี้เนาะ ฮะ พระเอกกูตัดหญ้าแนวใดเนาะ เออจังซี่ได้แหมดีกว่านอนเล่นอยู่บ้านตัว เดี๋ยวเอาอันนั้นมาใส่
บ่อนี่ได้ปล่อยไหมเนี่ย
ฮะ
อันนี้ธรรมชาติใช่ไหม
ธรรมชาติ ธรรมชาติลงโทษ มันใส่ได้เบิดทุกหนองนั่นล่ะ
ครับพวกปลาดุกปลาอะไรมันจะบืนอย่างนี้
อืม <coughs> อู้ ทำไมงามแท้ลูกชิ้น
ฝนโน่นนะฝน
โอ้ หน้าอะไรก็งามมือเก่าลุงชิน นะครับบักอื้อพี่น้องบักอื้อเด้อนี่อื้อ ไปมองไรยางพอแต่แนวกินพี่น้องเด้อผมบอกวิลีนะครับ ยางพ่อแต่แนวกินเขาที่มันเห็ดว่าแค่นั้นแหละ หันมาทางนี้พี่น้องบัดนี้เป็นผักขั้นจองเลยบัดนี้ ผักขั้นจอง ผักบุ้งนาอีกบัดนี้ ใส่ใส่จากนี้ไปเลยลุงชิน แม่นต้นยางนา ต้นยางนาถ้ามันถึงหัวเหยียบเรื่อยนะสุดๆปลาซิวเตียนั่นลูกชิ้นนะ เอาผูกใส่นั่นรถ ผูกใส่ต้นไม้รถ สุดของพอดีละ พ่อไม้ก็ไม่ออกน้ำ นี่ ต้นยางนาผู้ขา เปิดเห็นน้าวิธีใดนี่นะน้ำเต็มอยู่ปะนี่นะ ผักบุ้งนะพี่น้องเด้อคักดีนะครับผักบุ้งน้าเต็มเลย มีแต่ผักบุ้งนะครับนี่ อันนี้ผักกันจองปีหน้าหลายกว่าเก่านะครับ ตัวนี้ ออกง่ายหมองนะครับ <coughs> นี่ก็เป็นต้นไม้นะครับผมพยุง ให้ลุงให้ลำเออ มันเป็นหญ้าคาด้วยนี่ มันตัดมันตัดบ่ ยางยากเด้คุณนายยางทั้งล่างคุณไหม เชิญ ยางลงข้างล่างคุณไหม น้ำให้น้าคุณน่ะ คุณนะครับหญ้าให้งัว ต้นยางนาที่ปลูกอะประมาณนี้ครับผม <coughs> งามเนี่ย แต่ว่าก็ขึ้นอยู่บ่ตายนะครับขึ้นอยู่ อีกน้อยก็ได้ว่านเขาว่านน้ำแล้วครับแม่น หญ้าบักงามเลยว่ะ แต่จากนี้ละไปตรงชิ้น หญ้าเป็นได้งัวดีดีพี่น้อง หญ้าไหว หญ้างามค่ะงามเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หญ้างัวเด้บ่มีคนมาหอบเนาะ เป็นหญ้า เนี่ยเป็นช้างมนพี่น้องเด้อ งาม กำลังแตกหน่อขึ้นนะครับพวกช้างมน อย่างนั้นก็ปลูกแซมไปเรื่อยนะครับ เมื่อท่านได้แต่งอยู่อันต้นพยุงให้ลำก็ได้พี่น้อง ต้องแต่งเหลือให้เหลือจากต้นหนึ่งนะครับให้มันขึ้น กันแบบนี้มันแตกออกแขนงออกไปเรื่อย เนี่ยหญ้ามันงามแฮงพี่น้อง เป็นหญ้าหวายนะครับหญ้าอย่างอื่นบ่แทบสิบ่ปนเลย แล้วก็ปลูกพวกยางนาแซม ไปนะครับตัวนี้ เนี่ยกำลังเป็นของามๆเลย ตัวนี้
ขึ้นไปไหนมาไหน
มันต้องปลดมันต้องปลด
มันยาวอ่ะ มันยาวแล้วติดนู่นติดนี่ไง
ถ้ามันเห็ดสัตว์มันแค่นี้เด้ ไปปลดให้มันก่อน นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับปลากันพี่น้อง ทั้งนี้มันหลายนะครับปลา แต่ว่าจะติดติดบ่ติดเพราะมันหกแห้ง พี่น้องเด้อนะครับบัดนี้กะที่ยาไอ้ยาม ยามปูยามปลาพี่น้อง
นี่ดิ
นี่ใส่ข้าวเดียวนะครับ นี่ครับหลายก็ถั่วอยู่วัดพี่น้องปลา
แต่ว่าดังไปคิดว่า
แต่ว่าด่างจักสิได้ขึ้นบ่ได้ขึ้นนะครับ
เรื่องตัวนี้
เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งแบบ
เรื่องมันต้องฟังพี่
ใกล้ชิดใกล้ชิดเลยนะครับ ตัวที่ไหนตัวไหน ไหนตัวไหนเนี่ย
เอาเอาแต่เสาเดี๋ยวไป
ลูกชิ้นบ่มาทั้งปีก่อน
เอา ฮะ
แกะซอยกันตัวเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งหลุดขาดอยู่ข้างล่างพุ่นน่ะ ได้สักตัวไหมลุงชิน อู้หมานอยู่ตัวนี่ไหมหากินไหมลุงชินไหม
เบิ่งดินเนาะเยี่ยม
ลิ้นลิ้นเป็นไดลิ้นการบ่ ลิ้นการบ่ ใส่ดู มันคือดินบักแหงตัวซ้ำเนี่ย ตัวกันเด้อกันมานี่เราติจับให้ อ่ากู้ดางไปนำเลยนะครับเพราะว่ามันพอแล้วนะครับมันได้หลายแห้งแล้ว นะครับมันสิเบิด นะครับ
หมดง่ายรอปาล์มเยอะ
ไม่ไม่ไม่หมดแล้ว เป็นไดครับผมดางเฮา บักร้อยแปดสิบอ่ะ เอาหญ้าลงมาใส่พร้อมลุงชิ้นนะ
โอ้ยใครอ่ะใครนะทุนแหละ
ลุงชิ้นนั่นแหละ งึดหลายวะ อันนี้ขึ้นลือพร้อมเลยนะครับเพราะว่ามันมันสิหลายโพดนะครับ อืมมันสิเบิด อันนี้เป็นปลาปลานั่นเลยครับผม ปลาแม่น้ำครับผมปลาแม่น้ำนี่ครับ ปลาแม่น้ำสวนไพฑูรย์นะครับผมเพราะว่ามีคลองรอบสวนนะครับ น้ำเต็มเบิดนะครับผมเนี่ย แล้วก็มีธรรมชาติล้อมรอบนะครับปลาทั้งสองฝั่งเอ้ยปลาพันปลา
แมม
สีกเลยลุงชินแต่อย่าสีกเยอะไหนดูดิปลาคือหมานเถอะหากินหมานอยู่นี่
หากินหมานกระทะอยู่
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียใหญ่อยู่บางคน
โอ้ยเขามีแต่เขาเลี้ยงมาเนี่ย
<laughs> นี่ครับ เขาบ่เลี้ยงซื่อๆเด้เขาด่าเฮาพร้อมเด้ โอ้อันนี้คือปลาปลาอะไรนี่
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนนะครับ โอ้ด่างก็เป็นแต่ได้คืนคักเนาะ <laughs> เงือดด้วยกันเลย
ขึ้นเลย
อืม
โอ้แม่ตอนดึงเขาดึงเขาปลาได้ปะ โอ้
โอ้ยโอ้ยตายตายตาย แม่เห็นหางกับมีพี่น้องมั้งพุ่นน่ะ
กินอะไรบ้างมันกินนะกินนะ
เบิ่งครับฟ้าสีอะไรสีขามมาแล้วพุ่นเห็นบ่พุ่น
สาวเหลี่ยบ้านนา
ปื ดมันเฮาเอาอย่างไรจะเอาไปทันนี่ มันเหลือดอก
โอ้
ปืดปลาตะเพียนตัวนี้นะ
เอ้า ตัวตัวนึงติดอยู่นั่น เด็ดปะวะ
เอาแล้ว
ปลาตัวนี้
อันนี้ก็จะไปคั่วในบ้านนะครับพี่น้องเด้อ คั่วแล้วก็ผู้ใดมาใส่ซอยกะนะครับสั่งโลขายคือเก่าเลยพี่น้อง นะครับ
สั่งอะไรฟรีนั่นดิ
<laughs> เพราะว่าของฟรีบ่มีในโลกพี่น้องเด้อนะครับ
นี่เราซ้อมหัวปลาตัวนี้ดิ
อืมปื๊ดตัว
นี่เรื่อง
ไอ้
ห้องห้อง
โอ้
ปลาตู
โอ้หนึ่งที่แซ่บปะ
ตัวใหญ่ครับวะ แหมพี่น้องเอ้ย
ไอ้ละ
เบิ่งนะมันฝันกันอยู่นะสวัสดีตลอดครับผมพี่น้องที่เต็มมันก็คู่แล้วนี่ อันนี้อุ้ยตัวนั้นบักใหญ่
ปลาตัวมือ
ปื๊ดตัวนั้นนะ
เรากินแล้วมันหลุดเราเย็นมันสุดตรงหัวสิเปียตรงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเย็นเย็น ยัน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 ไว้ ยันยันไว้โอ้ยหลุดซะเนาะป่านินใหญ่
โอ้ตัวนี้นะคิดคือบอกตัวไหนก่อนหลุดไป
โอ้เปิดตัวนี้นะ
ยังไงมันคิดเอาตัวนั้นก่อนดิ
นี่ไร
มันสุดตรงหัวสิได้ตัวนั้นมาของเนี่ย
ไปลูกไปเร็วเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีไป <laughs> ไปลูกไป
ไม่ไปดอกไม่ไปดอก
ไปไปลุงชิ้นจับดีๆเดี๋ยวมันหลุดเด้ เอาเอาปืดปากนะปืดตัวนี้นะอย่ายกขึ้นอย่ายกขึ้น สองโลละมิด จกเหยียกเลยลุงชิ้นจกเหยียกเลย ปืด จกเหยียกแหมเหยียกปากกันแหม
นี่กันอยู่
มันไม่อยู่หรอกแบบนั้นนะ นี่สองโลพี่น้องเบิ่ง
มันรุ่นเก่าตัว
ตัวมันอันขามมาตัวนี้
เห็นมันมาเลย อยากไปของแท้อยากอยากข้างล่างเนี่ย
เป็นปลา
อย่าว่าถืออีกเถอะเว้ยหญ้า
บอส
ตัวตัวนี้นี่
เออ
โอ้บ่ได้
ปืนลุงชิ้นยกยกให้พี่น้องเบิ่งดู
แม่
ปืดโอ้หล่นซะเนาะเต็มเต็มเต็มกับคุ
รุดน้อยเราเขียน เต็มแล้วล่ะ
เมนูอะไรเนาะตัวนี้ เอาจะแข้งหลายมันดี
ก็ ซื้อคือเก่าล่ะครับโลแปดสิบ ครับ
เอามาใกล้ๆซ้ำนี่เต็มเลยกูทังนี่นะ
ก็ยังว่านี่แหละ พอเด้อพอเด้อบัดนี้เอามาใส่แค่เศษหนึ่งส่วนสาม
โอ้โหรู้ตรงนี้ปลาเยอะไม่รู้ไปหาตรงนู้นแล้ว โอ้ก็บอกแล้ว
ตายตาย บ่เก่งกับขาดทุนละบัดนี้ ปืด
ใส่คาดัง
ด่างร้อยแปดสิบพี่น้องใส่ปลาได้หะเป็นพันแล้วนี่ โอ้ย
ไม่ได้ขึ้นหรอก
โอ้ได้ เดี๋ยวสั่งลูกน้องจวดเดียว ไฟสุมเลยเด้ <laughs>
ไม่รถเอาไปปลดไปใส่หนอง
เอาอีกละตัวน้อยตัวนี้
นี่ปล่อยซะ
บ่ปล่อยดอก น่ะได้ตัวมัน
แต่มันถึงดังหน่อยมั้ย
มันถือด่างมันที่ตายเด้ หาเว้าไหล
นี่ตัว
เอาออก
ตายอยู่แล้วเขาเบิ่งลูกกูเลยคิดบีบหัวกับแห้งละ
<laughs> ปลาสิเตรียมคู่แล้วนะ
กินระวังมันบาดนะตรงนั้นน่ะ
บ่เป็นหยังก็คนบ่มาหาของเนี่ยมันหกคน
สวด เอา เขาย่านงูเลย
เออคนบ่กล้าลงคนคนบ่อยากลง
ที่ไหนได้ ที่ไหนได้บ่มีงูอ่ะ บ่มีแต่บ่บ่มีแต่งูป่าที่มีแต่งูเหลี่ยม <laughs> อีหลีแล้ว
ยุ้ย โอ้ยไม่ของตัวแรก
เขานี่ล่ะคนเขาย่านย้อนมันว่างูเหลี่ยมนี่ล่ะ
ลูกชิ้นมากกว่างูเนี่ยแบก
<laughs> บ่รู้เอาก็เป็นแต่มีงูเหลี่ยมปื๊ดพุ่นน่ะแม่ข้างหน้าครับต้องกิน
พี่น้องบางมันมันเสาะอันดินเขามาหอดพี่ได้สุดเทือนพี่นะ เสาะคลองน่ะตีนคลองน่ะ เจ็บสองข่าวเลย
บ่ให้มันเจ็บสองข่าวเดี๋ยวมันบ่เก็บเนาะ
เออหยุม
ไปไปบ่ถึกแน่ล่ะโอ้มันสิเบิดว่ะ
เอาหยุมสองเซน
ได้แล้วเสร็จแล้วนะ
นี่ครับหญ้าหญ้าเป็นได้ให้งัวดีดีพี่น้องเด้อนะครับถ้าผู้ใดบ่มีหญ้ามาเอาได้นะครับเด้อ
ว่าแม่นว่าสองเซน
นี่ครับ เป็นหญ้าหวายครับผม
ข่าวว่าแม่นว่า
หญ้าหวายพันธุ์ดีครับผมผู้ใดอยากได้ไปปลูกมาเอาเลยครับผม หญ้าหวายนะครับ ถ้าผู้ใดบ่มีพันธุ์นะมาเอาเลย <laughs> หญ้าหวายพันธุ์ดี นะครับผมปลูกบางใดหกบางหันครับพี่น้อง
หมานำลูกชิ้นบอก
ก็ยังว่าคนคนนี้คือเป็นจังซี่ท่านเด้อเดี๋ยวนี้ ฮะ
ประมงสิ
เบิ่งลิ้นดูนะอู้หลุดหลุดโอ้เย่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 
เยอะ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 
<laughs> ตาย เออโอ้ยนั่นตัว พี่น้อง บ่เว้าเล่นเด้อครับเด้อ ได้แตะปลาละดางบ่ได้ดอกมึงสง
เป็นครับเจ้าเลย
ปื๊ดก็ยอมมันขึ้นหัวยามเช้าดอก
ว้ายคว้างไอ้ มันโหคนบ่มาหาจักเสีย คนละไปหาแตะหมองเป็นแฟน
เปียพี่น้อง บ่ถ้าไปใส่พุ่นก็ถืออีกได้ทั้งพุ่นนะ
ทั้งคุณก็หลาย
เดี๋ยวเจ็บเป็นความลับเฮา
บ่หลับกับลุงชิ้นดอก
ลับบ่ได้ดอก
หัวน้ำชิ้นนั่นว่ะ
ลุงชินก็ได้จอกไปแต่น้องนี่แหละ
มีมีปลาอยู่ในแต่กระท่อมหน้าบ้าน
<laughs> เอาคนหัวดีเนาะ บ่น่ารวมตัวมาเลยเฮา
ไปหาตะบอเป็นแฟน
ไม่รู้เผยความลับเลยแต่เป็นปลาธรรมชาติพร้อมนะครับนี่
ว่าได้เลี้ยงหัวหัน
นี่ มันบ่ได้เลี้ยงหยังจักอย่างนะครับเลี้ยงแต่หญ้าในสวนเฮานี่แหละ
มันสออันคล้องจนว่าสิขาดเนาะ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเด้อปลามันดุดขันแท้นะเฮาขาดเด้ เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆ
สิไปใส่
อยู่แท้ตัวของชิ้นจับ
สีเลย
มันตอดมือเจ็บๆได้ปลาตะเพียนเออปลานิลนี่ เลียดสะเลยเด้นั่นบอกแล้ว
มันตอบเป็นด้วยเหรอ
ว้ายลองเบิ่งกันแล้ว
จะลองมึงเป็นเจ้า
เหรอ
นั่นล่ะแผงข้างหลังมันนั่นน่ะ
อันนี้อัน
สีกเบิดแล้วเจ้า
อันมื้อนี้ให้ใครได้นี่แม็กอันนี้
เออ
บาทได้ดีตัวนี้
มันคมมืออย่างเด้ โอ้ยสิเต็มคู่แล้ว
บ่ได้ปนอยู่
บ่อยบ่ได้ปนกับคนดอกถ้าบ่ซื้อนะ <laughs>
ก็มาซื้อนี่แหละ
เออมันตรงสั่นไหม ก็คือเขาเรียกว่าท่องเที่ยวเชิง เชิงการเรียนรู้นะครับต้องหากินเองพร้อมนะครับซื้อพร้อมพี่น้องเด้อนี่ เขาจะได้ประกอบอาชีพได้แล้วก็เฮ็ดเกษตรเป็นนะครับต้องเฮ็ดแบบลุงชิ้นนี่แหละ ต้องลงมือทำเลยครับถึงจะได้ผล นี่ครับ
เอ้าตรงนี้ก็ไม่มี
ดีแล้วมันบ่มีนะ ดีแล้วดีแล้วพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
บ่มีหรอ บ่มีเหรอทั้งนี้มั้ย
นี่พุ่นนี่คือมันคืออยู่ดินอยู่
ปุ่นได้ดินอยู่ทั้งปุ่นเด้
โอ้ยดึงดึงดึงเนาะ
บอบอบอกูเห็นตัวอยู่
ไปไปพากันไปทั้งอื่นเบิดเลยรถ
ไหลมาแล้วเด้อครับเด้อ
บักหอยก็มีแต่หอยใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
โอ้ยบอกเอามัดใส่พุ่นเนาะพุ่นนะคือกอกล้วยกอพุ่นนะมันมัด
นั่นเด้ตัวหนึ่งองค์ชิ้นปลาตะเพียนนะ
พุ่นน่ะโอ้แม่ใครวะ
ตรงนี้ขาดไปเลย ขาดลูกหมู
ขาดแล้วมันแม่ไข่เนาะ
แม่ งถือตัวพุ่นนะมันพร้อมกันเด่นมันขาด โอ้แม่ใครพวกไงวะมันกินมันกินนะโอ้
เอาไปปล่อยลงหนองนั่นแถวไปบุต้นดูแห่งไหม
โอ้อยู่หันกันหลายอับสังหลังอยู่เบิ่ง
แต่ว่าปลานี้มีแต่บักคักๆกันเด้อนั่นอยู่ในหัน
ลองอยู่ปะ
ฮะ
ลองมึงอยู่ปะ
บ่พอแล้ว
เช็คของแต่ว่ามันคือว่า
บ่ต้องเช็คพอแล้วบ่ต้องเช็ค มันสิเบิด เอาไว้มันขยายพันธุ์ต่อ
เขียนปลดได้ประมาณฉีก
อย่าให้มันดิ้นนะ
เอามีดเอาโอ้ย
เอาเหลียอยู่นั่นนะ
เบิดแล้ว พี่น้องบ่แม่นน้อยๆนะครับเต็มกระคุกระคุอันนี้บ่แม่น
โอ
น้อยๆเด้
้
บ่ทันเบิดเด้อ
เหลียพูดอ่ะตัวนึงอยู่พูด้อ่ะ
โอ ย เอา คนหยังมาหมานคักแท้
เจ้าตัวนึงอยู่สุดน่ะลุงชิน นั่นนั่นน่ะ
อยู่เขาเงาๆเลยแหละ
เห็นตัวมันอยู่
กดยังไงเนาะบาดทีนี้
เอาก็สีปากมันหลุดนะ
อืม ปวดเอา
มีแต่ตัวงามๆเด้อพี่น้องเด้อ
ปวดเอาอย่าไปฉีกเอาโอ้
เอา
ถ้าว่าร้อย
เรียกว่าปลานิลเถอะเว้ย
ร้อยแปดสิบเป็นแบบว่าสิบ
ก็ร้อยแปดสิบคักแล้วนี่ ใครเนี่ยก็สองร้อยได้อันว้าหนึ่งอยู่ อยู่กระท่อมน้ำเด้
เนี่ยมันเป็นแปดเซน
เอ้า
เออหอยโข่ง
ใช่
อ๋อปลาดอก
เปิดหอยโข่งอัน
เพื่อลี
ท่าตะเกียบคือมีแต่หอยใหญ่เถอะวะ
ไม่กล้ากินมัน
นี่นะตัวนึงนะเคียน
ไปมา
มันใจเกิน
อ๋อตอนนี้ซื้อมือกินพุ่น
ไป
เปิดตัวนี้คือใหญ่เหรอ
โอ้ตอนนั้นหลุดเลยกิน ที่ปอมทั้งที่เจ้านี่
ดูดเหรอ
มันติขาด่างไหมอีกอยู่เด่นมึงทรง
บ่มีเหรอ ไม่ได้
เอาก็บ่มีหยังใดเต็มอยู่นี่เด้ <laughs> เปิดคนอย่างมาหมานคักเถอะวะมาเทีเดียวไหม
โอ้ยไก่เกี้ยงความเด็กวะนะ
เพิ่นน่ะเปิดโถ่
โอ้บัดนี้กูตัดแมมลงน้ำไว้ยัง
เพิ่นน่ะ หากินหมานค่ะคนผู้นี่ไหม เต็มกระคูไว้มิด
ว้า
เต็มหมอกกอก
มีสิบโลบ่ขาดวะ
บ่ขาดได้อยู่ดอกโลละเอาง่ายๆโลเจ็ดสิบบาทพอมันนี่ เปิดพี่น้องเอ้ย
นามัดไว้นะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งคัก
ไปไปพี่น้องเป็น
โอ้ เอาไว้แล้วกูจะไปปิวดไว้
เป ดบ่มันนั่นเดี๋ยวมันแห้งมันก็ปวดได้ง่ายนึง
เออตายว่าไหนแห้งเลยปวด
อืม อืม
เออเนี่ย
ก็
หากินไป
เป็นไงภูมิใจบ่มื้อนี้จะ
โอ้สุดยอดเลยเนาะ ไม่น่า
เป็นตะมันมาบ่ เป็นตะมันมา
มาทุกวันเลยไง
ผู้ใดที่ให้มาบัดทีนี้
เอาไม่รู้เดี๋ยวห้ามไม่อยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่ให้มาหรอกนี่ นี่ก็คือภาพรวมสวนเกษตรของพี่น้องเด้อนะครับก็มี ปูปลาน้าน้ำนะครับผลหมากรากไม้ต้นไม้ยืนต้น หอยทุกอย่างแหละครับ ผม นี่อยู่ในนี่ บ่แม่นน้อยๆนะครับผม
บอกว่าเก็บสองข่าว
แล้วก็ที่มีนะข้าวนาปังกำลังถอกพี่น้องขายได้หลายสอบอยู่นะครับ ข้าวนาปังเขาพุ่นนะครับ ใบขึ้นงามคือหยังนี่นะ
เป็นห่วงให้ผมว่ามันงาม
อืมจักสงสัยต้องตัดให้ให้งัวอะไรบางทรง
งามเกิน
อืมนะครับ โอเคพี่น้องเนาะบัดนี้สิไปหาขายปูขายปลาก่อนบัดนี้
เจ้า
โอ้ยเบิ่ง
ร้อยแปดสิบหนึ่งพูดเป็นพูดไปซื้อไหม
นะครับผม
เจ้าน้องใครจะบอกไปหาตาปลาแล้วอันนิดหน่อยย้อนซะเนาะ
ต้องพยายามเอารุ่นนี้ออกให้หมดอะ
ลูกคิดว่าต้องพยายามเหรอ
วันนี้บอกนะวันนี้ยามเนี่ยวันนี้โอ้ย
ทำไมลูกคิดต้องพยายามมาดูนี่ออกได้ไหม
ใช่เพราะว่า
เป็นไง คือบ่
เราเราต้องพยายามแบบไหน
ใช่
พยายามเอารุ่นตัวใหญ่ออก
ใช่ต้องมาดัดหัวตัวใหญ่ออก
นะครับ บัดที่นี่ มารอบนี้เราก็จะมาอีกเที่ยเด้อบัดที่นี่เด้อ
โอ้ไม่มาได้ไงเนาะห้ามไม่อยู่แล้วบอกมัน
พอแล้วซ้ำนี้ล่ะ
โอ้ยมองหากินง่ายๆงี้
งูตัวใหญ่ไม่ได้กินปลาหน่อยออก
พอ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 จบซะปุ่นฝนมาแล้วปุ่น
โอ้ บอก โอ้หาเป็นแทบเป็นแทบตาย
นี่
แล้วตัวใดใครๆเอาไปปล่อยนะครับพี่น้องเด้อ
ไปปล่อย